สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้เข้าครัวกินอะไรดี วันนี้ก็ผัดง่ายๆ ผัดกะหล่ำปลีใส่หมู หมูก็เป็นหมูชิ้นก็ง่ายๆเลยไงก็ให้ทุกคนทานข้าวให้อร่อยนะคะ ส่งปิ่นโตวันนี้ด้วยผัดกะหล่ำปลีใส่หมูทำกับข้าวอย่างเดียว ก็อยากให้ทุกคนกินข้าวกับครอบครัวกับพี่กับน้องหรือก็กับแฟนหรือกับเพื่อนๆก็ทานข้าวให้อร่อยนะคะ วันนี้พาทัวร์ก็ได้ส่งปิ่นโตด้วยใส่ใจทุกปิ่นโตนะคะไงก็ขอบคุณทุกคนเลย ที่เป็นกำลังใจพาทัวร์แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ กินข้าวด้วยกันนะคะ ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ อย่างหนึ่งอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของทัวร์ว่าพาทัวร์พากินข้าวกับอะไร คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ